สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่ป่านะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะคะ ก็ ไปค่ะ เมื่อกี้เจอเห็ดเหลืองสามดอก <laughs> เวลาสองทุ่ม เวลาสองทุ่มนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะหาเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะมีไหม เพราะว่าฝน ฝนไม่ตกเลยอะ ป่าก็แห้งมากเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ยังไม่เห็นเห็ดผึ้งเลยนะคะ เจอแต่เห็ดแบบเนี้ย เนี่ย นี่ เขาเรียกเห็ดดินเหรอ เห็ดอะไรนะ ไปค่ะ หาต่อจ้า อุ้ย นั่นอะไรอะ เน่าแล้วอะ เห็ดผึ้งนะคะ ดู เน่าแล้ว ป่าแห้งมากเลยนะ น่าจะไม่ได้นะคะวันนี้ เอ้ย น่าจะเห็ดมันน่าจะไม่ขึ้นแล้วนะคะ เนี่ยมันมีแต่เห็ดแบบนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ย นี่นะ เยอะมากเลยนะคะ แห้งมากด้วยเนาะ ฝนก็ไม่ตกด้วย เดี๋ยวมาเก็บเห็ดเหลืองนะคะ อันนี้คือเหี่ยวมากเลยเนาะ เห็นไหม ฝนไม่ตกเห็นไหม เห็ดตายนะคะ เห็ดตายหมดแล้ว ดูนี่ เล็กมากอะ ฝนไม่ตกเห็ดแห้งมากเลยนะ เห็นไหม ดูนะจ๊ะ สงสารเห็ด ตอนนี้ก็น่าจะเว้นช่วงไปสักพักแหละ เพราะว่าเห็ด ไม่ขึ้นแล้วนะคะ ต้องรอฝนอะ รอฝน แห้งมากเลย อันนี้ก็จะตายวันไหนก็ไม่รู้ <sighs> นี่ ดูนะคะ เห็ดมันจนไม่ขึ้นนะ ตายหมดแล้ว เนี่ย ถ่ายกล้อง iPhone นะคะ ก็จะผิวจริงเลยนะคะ ไม่มีหลอก เสียงดังมาก อุ้ย ยุง เก็บเห็ดเหลืองนะคะ <laughs> เก็บนิดผสมหน่อย ก็น่าจะได้เยอะอยู่ละมั้ง ปีนี้รันทดมากเลยนะคะ ไม่ไม่ค่อยมีเห็ดเก็บ <laughs> เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วเห็ด แต่แถวบ้านมีว่าขึ้นเยอะมากเลยนะ ปีเนี้ยไม่ขึ้นเลย มีกะเลิกงานมานะคะหนึ่งทุ่ม ก็ พามาเก็บเห็ดเขาเหนื่อยนะคะ แต่เขาก็ยังพามาอะไรเงี้ยเออ โอ้ย ตัวซิกุยวะ ดู เห็ด กันตะเรลี อุ้ย ตัวซิกุยวะ ดู เราเห็นที่อื่นเก็บเห็ดเหลืองเยอะมากเลยนะ แต่แถวๆบ้าน ยังไม่ค่อยมี ปีนี้เห็ดผึ้ง ไม่มีเลยเหมือนมันขึ้นเร็วเนาะแล้วก็ อ่า ไปแล้วอ่ะ อุ้ยยุง ยุงยุงยุง ยุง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  ยุงยุงยุง มีกะเดินมาแล้ว มีจะพากลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่มีแล้วอ่ะ เนี่ย ก็จะพากลับบ้าน แหละ
Ei sitä mikään jaksa kasvaa, kun ei ole vettä.
นี่ มันไม่มีฝนอะ Missä sinä löytyy?
Ei
ฮะ
Ei löydy paljon.
<laughs> ดู ดูมิกะนะคะ ยังเจอเห็ดเหลืองด้วย คือว่าเร็วตื่ ว่า นี่ โอ้ยได้แค่นี้เองอ่ะ ดูนะคะ แห้งมากเลยอะ่ะ เนี่ย ดูเห็ด แห้งมาก เห็ดตายเบิด ดูนะคะ ฝนมันไม่ตกอะ่ะ ดู โอ้ เจอเห็ดนะคะ เจอเห็ดผึ้งไหมเนี่ย นี่อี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  มันยังกินได้ไหมเนี่ย เห็ดผึ้งขมอ่ะ เพื่อนๆดูนะคะ แห้งมาก ดู เดี๋ยวไปตัดให้ดูนะคะว่ามันยังใช้ได้หรือเปล่า โอ้ my god เจอเห็ดหนังไก่ หนังแกะ หนังไก่ หนังแกะ นี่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  นี่นะจ๊ะ นี่ ดอกอ่อนๆเลย มีอีกไหม ตรงนี้นะคะ ที่หมิวเก็บเห็ดเหลืองเยอะๆอ่ะ นี่นะคะ เจอหนึ่งดอก นี่ ฟึบ อันนี้ก็ยังเล็กอยู่ นี่นะคะผม แล้วก็ตรงนี้หนึ่งดอกจ้า เก็บเล็กผสมนิดผสมหน่อยก็น่าจะได้เยอะแล้วมั้ง <laughs> นี่ไงเห็นไหม มันอยู่ใต้โอ้โหหักเลยอะ เราไม่เห็นไง มันไม่ขึ้น มันไม่โผล่มาไง
Kyllä minäkin tässä. Kaikki on.
เพื่อนๆค่ะเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย แห้งมาก โอ้โห ดู ดูนะจ๊ะ โห มันอยู่ใต้ เนี่ยเห็นไหม เราต้องดูดีๆนะคะ แห้งมาก เดี๋ยวมันจะกลับบ้านแล้วนะคะ มันไม่ได้เยอะ ป่าแห้งมากเลยนะคะ ดู สภาพเห็ด แห้งมาก อันนี้เห็ดผึ้งขม ดูตัดแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันแห้งมากเลยอะ อยู่น่าจะไม่เอาไปหรอกเห็นไหม มันเหี่ยวอะฝนไม่ตกเลยที่ฟินแลนด์นะ ป่าก็แห้ง เนี่ยถ้าตกมาอีกสักประมาณ สองสามครั้งอะไรเงี้ย เออ น่าจะขึ้นอยู่นะ เห็ด ป่าแห้ง ป่าแห้งค่ะ พูดตกคอมเมนต์ ป่าแห้ง ใหญ่เคลียกแมว เทนะ ดูนะคะ มาได้แค่นี้เอง เฮ้ย เซ็งเป็ด ไม่มีเห็ดให้เก็บแล้วนะ <laughs> ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว นี่ก็น่าจะเอาไปทำ ไปกินกับต้มกินกับมาม่าดีกว่า เนี่ย เล็กๆแบบเนี้ย หรือว่าลวกทำยำก็ได้นะคะ ยำ นี่ มันแห้งอ่ะ ปลาแห้งมาก ฝนไม่ตกอ่ะเนาะ ไปค่ะ ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะเดินกลับบ้านแล้ว เผื่อเจออีกสักดอกสองดอกก็ ยังโอเค ดูเห็ด อันนี้ ว้าวว้าว ดูก่อน โห ไข่เยอะมาก นี่นะคะ อันนี้มันเป็นตระกูลเห็ดน้ำหมากนะคะ นี่ เพื่อนๆค่ะ มิวเจอเห็ดหนังไก่ นี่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  โอ้โห ยังใช้ได้หรือเปล่าจ๊ะ นี่ ถอดถุงมือแล้วนะเนี่ย ตัดเลยดีกว่า ปกติปีที่แล้วแถวเนี้ยเห็ดหนังไก่เยอะมาก นี่นะคะ อุ้ยเบามากเลย เพราะว่า มันแห้งอะเนาะ เดี๋ยวไปตัดขากัน เจอเห็ดหนังไก่ใหญ่มาก กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ ดูนะจ๊ะนี่ โอ้โห แหล่ง แหล่งมันเลยนะเนี่ยเห็นไหม นี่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 สวยมาก โอ้ my god ตัวเล็ก ตัวเล็กกระโตตัวสีโซ ดูนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย นึกว่าปะการังเนาะ นี่ โอ้โห my god สวยมาก นี่
Ei, jos ne pienet ole voi.
เดี๋ยวจะให้ดูขามันนะคะ นี่ ขามันเล็กแต่ เขาเรียกอะไรนะ ใบมันนะคะ ดอกเห็ดนะคะ ใหญ่มาก มีกะเก็บแล้ว
Mini.
โอ้ my god มีกลัวงูนะ นี่ โอ้โห สวยมากเลยอะ
Täällä on lisääkin.
เดี๋ยว โห ดีนะ มา โอ้ my god กระโตตัวสีโซเดี๋ยวจะเอาไปผัดนะ คะ
One meal.
ฮะ
One meal.
<laughs> โห สวยงามมาก ดู เต็มตะกร้าเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ จะดูอีกนะว่ามีไหม มันชอบขึ้นเป็นฝูงเยอะนะ นี่ตรงนี้ด้วย นี่ กำลังอ่อนๆเลยนะ นี่จ้า ดูนะคะ เต็มตะกร้าแล้วอะ ตรงนี้นะคะ ก็อันเนี้ยมันน่าจะเน่าแล้วแหละ อันนี้คือลูกมัน เนี่ย นี่ ไหนอะได้ดอกเดียวเอง นี่นะคะ เพื่อนๆหาเยอะมากเลย อุ๊ย อันนี้หักแล้วอะ ดอกกำลังอ่อนๆเลยนะเนี่ย นี่ ว้าว นี่นะครับผม อ่อนมาก อันนี้นะไม่เอาหรอก เอาแต่เนี้ย นี่นะคะ ตอนนี้มืดแล้วนะคะ เดี๋ยวหมิวจะมาตัดขาก่อนเนาะ นี่นะคะ ภูมิใจนำเสนอมาก ว้าว ตอนนี้มืดแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะคะ อันนี้ก็แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ กิน ดูขา โอ้โห มันแห้งไปไปนิดนึงนะ เนี่ย สวยงามมาก บานแบบขาวมากเลย มีกะเดินดีๆนะ ก็หกล้มหรอกอยู่อะ เดินไม่ดูหรอกเนอะ ล้มมาเดี๋ยวก็ปวดลงปวดหลังแน่ โอ้ ปลานี่ ปวดหัว ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ช่องหมิวด้วยนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะ ได้มาแค่นี้แหละ ไม่ได้มาเยอะหรอก วันนี้ ก็ อุ๊ย นี่ลืมเห็ด
I never make promises, 'cause I don't keep them.
I never make promises, 'cause I don't keep them.
ตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ มาหั่นไอ้นี่เลยนะคะ นี่เป็นเห็ดหนังแกะเนาะ ก็จะหั่นไว้แช่ตู้เย็นนะคะ นี่ ขาวมากเลย เดี๋ยวทำกับข้าวพรุ่งนี้ วันนี้ดึกแล้วนะคะ เกือบสี่ทุ่มแล้วนะคะ มาถึงบ้านเนาะ ก็ จะทำความสะอาดไว้เฉยๆ